สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มา คลินิกเบาหวานอบตที่เก่าจ้า วัดความดัน อันใด จ้ะอยู่อบตที่อบต นาว่า ค่ะ มื้อนี้ทำงานอีกแล้ว จ้ะ ข้าวต้มก็กินขนาดพี่น้อง คือนี่คือ ช่วงนี้คือผู้เฒ่าบ่ทันได้มาหลายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะใส่บาตรแล้วเขาก่อนเพิ่นจั่งสิมา จ้ะ มื้อนี้คือเป็นคิวของหมู่แปดเนาะค่ะต้มข้าวต้ม จ้ะ คนทำอยู่นี่อ่ะแม่นวลเปิดหม้อหน่อย ข้าวต้มอะไรคะ นี่ค่ะข้าวต้มหมูเนาะ ค่ะใส่หมูยอเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย อันมันจะหมุนเวียนกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะเป็นคิวของหมู่แปด ผู้เฒ่ากินอัน มากินซะก่อนจั่งได้เมือเจาะเลือดแล้วก็ได้มากินข้าวต้มซะก่อนจั่งได้เมือค่ะ นี่ค่ะคนเสิร์ฟคนสวยๆอสม <laughs> เออ ฮะ ผู้ไปผู้มากำลังเริ่มมาจ้ะ หนาวเนาะมื้อนี้เนาะ นี่จ้ะสถานที่คืออยู่อบตเนาะค่ะเนาะ อยู่หน้าอบต จ้ะอบตนาว่ายินดีต้อนรับจ้ะ ไฟป่า ก่อให้เกิด ควันพิษทำลายชีวิต ทำลาย สิ่งแวดล้อมงดเผาใน โลกแจ้งเพื่อปัญหาหมด ควันและผู้ ออกขนาดเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลนาว่า นี่จ้ะ องค์การบริหารส่วนตำบลนาว่า ครึ้มอีกแล้วพี่น้อง หนาว นี่คือทางเข้าจ้ะ องค์การบริหารส่วนตำบลนาว่า ในรถดับเพลิง ท้ายรถดับเพลิงก็เด้อ การป้องกันและ บรรเทาสาธารณภัยองค์การ บริหารส่วนตำบล
บ่ฮอด ได้บ่ได้หัวละพันมันสิไปไสเนาะ
จะนั่งรอเอายาความดันเบาหวาน ต้องส่ง นี่ค่ะ คุณหมอมักจ่ายยา คุณหมอแป้ง คุณหมอมิกกี้ เนื้ออะไรยาย จ้าคุณยายกลับแล้ว เอาบ่เมื่อเลยบ่
ไปเสียงกับเมื่อแบบบางอย่างว่า
ประชุมธนาคารต้นไม้ค่ะ
แล้วก็ผักกรีนสามัญประจำปีค่ะ
ค่ะ
อันนี้จากเชียงใหม่ แล้วก็มีพี่ๆหลายเครือข่ายข้างในก็มีค่ะ
มาจากไส ค่ะ มาแต่งานอสม อันนี้มันขายมาอือ
เออมักมักแตงมักสลีต้มมาเนี่ย
เออ ขายดีไหมคะ
ผู้ใดมาหมู่บ้าน
เพิ่นให้ไปลงทะเบียนบ่
บ่เอามาขายอุ้ยนี่เขาเลิกรุ่มเฮานี่
บ่ ติ เออ <laughs> มาค่ะของขายหลายหลายพี่น้อง
ข้าวไข่เจียว ไข่เป็ดไข่ไก่มีมด
อ๋อ ปลาทูก็มีนะคะ
ปลาทูก็มีอันนั้นตัวละยี่สิบ
ไทเกอร์ ไทเกอร์หิวข้าวเหรอ
ตัวละยี่สิบบาท
อืมปลาทูปลาทูทอดจ้า
ถ้านะเพื่อเก่าใส่กล่อง ปลาทูนี่ค่ะ
บักปัง อืม
ทูนี่ค่ะ
อืม เออ เข้ามาที่แรก
เอานั่นแหละซะแหละ
<laughs> เพิ่นบ่มีคูปองให้เพิ่นบ่ขายให้บ่ซะดอก
มันรอตัว
มันเลาะตัว เอาคุณน้องนี่มาขายอะไร
นะคะก็จะมีน้ำค่ะ
เออ
แล้วก็ส่วนนี้เป็นน้ำนะคะส่วนนี้เป็นผักนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีน้ำมีทุกอย่างแล้วก็มีอันืนี้ค่ะ
อ ม
วันนี้นะคะเป็นแม่ค้านะคะ เปิดอาชีพนี่เอายังห้านี่มันยังสิได้
เออ
ห้าแล้วคะคุณแม่
บักบักอันนี้ตัวนี้
นี่เรียกขนม
บักกูดใบบักกูด
ไปให้แม่จะกินขนมผักกูดก็มีนะคะผักมีนี่เดี๋ยวบ้านเหนียว
นะ
น้ำ
เอ๊ะ เพิ่นบอกอยู่
ต่อที่สุดในพรรคนะครับ ซึ่งใครแย้งได้นะครับอ่า
ชมเจน
อ่าคุณแลนะครับธนงศักดิ์รักอารมณ์นะครับ มาจาก
โอ้เพิ่นมาขายขนมปัง
เป็นสถาปนิกนะครับ มาจากจังหวัดจันทบุรีใครตอบคำถามอะไรใครไม่อยากตอบก็ให้คนอื่นตอบนะครับแต่ผม
ซื้อผัดหมี่กับส้มตำไปกินค่ะ <laughs> เออ
ก่อนถึงตรงนั้นผมขออนุญาตที่จะแนะนำ ให้พี่น้อง นครพนมได้
ขายดีแท้ปลาหมึกเนี่ย แดงขายดีแท้
พี่น้องจากเชียงใหม่ครับลุกขึ้นยืนนิดนึงครับพี่น้องจากเชียงใหม่
คุณแม่มาฮอดพี่แล้ว เดี๋ยวจัน
มี
คุณแม่ ไปตรงบ่ ควายพี่น้องควาย มาแต่งานเกษตร เสียควาย <laughs> ควายตันทางได้ติ จ้าทางเมืองแล้วค่ะ อ่ะปิดนะ ให้สุดสองอ่ะพี่น้องเบิ่งกันเด้อ ผู้ใส่ปานเฮ็ดเฮ็ดเขียงสุดที่สองเลยจ้ะพี่น้องพี่น้อง สุดแรกขายเบิดแล้วค่ะ สุดสอง สุดสองรอบนี้แห้งได้หลายจักอันพอใหญ่
หน่อย สี่สิบห้าอันนี้แล้ว
สิบห้าอันพุ่นนะโอ้ได้หลายแท้
เนี่ยก็ได้ใส่นี่ว้ามันเบิดเขามาเอาเบิด
จ้ะ เขามาเอาเบิดแล้วว่าซั่นเด้
อืม
สุดสองนี่ค่ะทายเห็นพี่น้องเบิ่งรอบสอง อันกำลังต่วยน้ำมัน ต่วยน้ำมันบ่ให้มันแตกเนาะใหญ่เนาะ
ต้อง ต้องแต่งหน้า
กำลังแต่งหน้า
ทาครีมให้มันกัน
<laughs> แต่งหน้า แต่งหน้าเขียงพี่น้อง จ้ะ
ไปงามเพราะขนผลงามเพราะแต่ง ยังกระยาขันแต่งมันสิงามโลด
เออ ถ้าแล้วก็เหลี่ยมยุบๆเด้พี่น้องเอ้ยพี่ อืมสวยงามจ้ะ รอบนี้ให้งามกว่ารอบแรก รอบแรกหันจะมีเขียงใหญ่รอบที่สองเนี่ยจะมีเขียงน้อยจ้ะ
นี่เกียงไงไม่ไม่ไงหรอกเบิดอะ
อืม
ได้ได้เกียงไงก็บ่ได้แหละเบิดอะ
บ่ได้เลยเขียงใหญ่ อันนี้ไว้ซอยหอมซอยหอมใส่ก้อยซีนบุญเดือนหาเนาะ
ก็ของช่วยเนี่ยได้เบิดแฮะ
ซอยเนื้อซอยหอมบุญเดือนหาเนาะ
เกียงใหม่ๆคือช่วยเนี่ยมันจะแซ่บเลย เกียงบ่ดำ
อัน จ้ะมีคนสั่งหลายอยู่งานใส่ป่านก็สิได้ไปเลาะไปส่งเพิ่นเนาะค่ะ อัน มื้อนี้หัน ไปงานอสมแน่ไปงานเกษตรเพิ่นแน่เนาะค่ะสองหม่องอันนี้หม่องที่สามคือไทย ผู้ใส่ป่านเฮ็ดเขียงเนาะค่ะจ้ะ
กำลังลงสแลก
กำลังลงสแลก ลงน้ำมันลงน้ำมัน
มันแตก
อันนี้จะเป็นมือใหม่ได้มือนี่ เปลี่ยนสุดแล้วค่ะ รอบแรงมือนี่ค่ะ กำลังแต่งหน้าติอืม
แต่งหน้าหมอลำ
ไก่ปิดคลิปก่อน นี่จ้ะพี่น้องถ้าแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ คำละจ้ะ จบคลิปก่อน
ยืนเลยสำเร็จพี่น้อง
มื้ออื่นจังสิสำเร็จ
มันแห้งสิจังสิใส่
จังใส่หูมันเนาะ
หูหิวมัน
หูหิวมันเนาะ
เออมันต้องมีหูหิวได้เขียงหน่อยมันจังนี่
อืม
เวลาเขาใส่แล้วเขาก็
ตอกปอกลงนี่เนาะ
เวลาเขาใส่เขาก็ห้อยไว้ใส่แล้วห้อยไว้มันเสด็จน้ำมันจังบ่
อืม มันมีแนวหอย
ชุ่ม
จ้ะ
ได้
จากอัน
สามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดอัน
สิบเจ็ดอันโอ้
พอแล้วเบิดเบิดไม่เฮ็ดแล้ว
ได้หลายเนาะพอแล้ว บรรยากาศ
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดมาเอา
ยามมื้อแลง
เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อน
เอาจบคลิปก่อนจ้า
เก็บของ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้าคลิปมื้อนี้ก็
บไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะติดตาม
จบลงเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้
แม่สายป่านย่าสายป่านเนี่ย
อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามย่าสายป่านนะคะ ขอบคุณค่ะ